สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป สิบสอง ราศีอีกครั้งนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะ พูดถึงเกี่ยวเรื่องการย้ายของดาวศุกร์ ซึ่งดาวศุกร์ก็จะย้ายตั้งแต่วันที่ เก้า กรกฎาคม จนถึงที่ หนึ่ง สิงหาคม จะย้ายจากราศีมิถุนมาที่ราศีกรกฎ ซึ่งราศีกรกฎของชาวกุมเนี่ย เป็นเรื่องของคำว่าอริ ทีนี้ดาวเจ้าเรือนอริคือดาวจันทร์ ศุกร์อยู่ในจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกคู่ชู้คู่มีเสน่ห์ อาจถึงรวมถึงของการได้รับความช่วยเหลือก็ได้ ทีนี้ดาวศุกร์ตำแหน่งเนี้ยได้ตำแหน่งนี้คือตำแหน่งราชาโชค เราก็มาดูว่าชาวราศีกุมน่ะดาวศุกร์เป็นเรื่องอะไร ดาวศุกร์ของคุณเป็นเรื่องของพันธุ ดาวเจ้าเรือนพันธุกับสุภะ ก็มองว่าอรินะก็บอกให้มองไว้สองมุมก่อนนะ ถ้ามุมบวกก็คือเวลาคุณจะจัดการบริหารจัดการในเรื่องของเอ่อครอบครัวคุณเอง คนในบ้านหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ให้ใช้ข้อดีของดาวศุกร์คือใจเย็น มีความอ่อนน้อมถ่อมตน สิ่งต่างๆที่คุณจะจะจัดการเนี่ย จะคลี่คลายไปในทางที่ดี แต่ในมุมลบเนี่ยอริก็หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นได้ เช่นอะไรล่ะ เอ่ออาจจะมีปัญหาในเรื่องของบ้าน รถ ที่ดินอะไรเนี่ย นะคิดว่าอยู่ในเรือนจันทร์อย่างเงี้ย เดี๋ยวคุณเนี่ยจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ อาจจะเป็นเพศหญิงก็ได้ เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องปัญหาต่างๆที่เกี่ยวเรื่องคนในครอบครัวคุณเอง บ้าน รถ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่อาจจะมีปัญหาอะไรเงี้ย อ่านี่จะมีคนเข้ามาไกล่เกลี่ย ก็ต้องมาดูนะ ว่าเป็นใครอะไรยังไง แต่ถ้ามองในเรื่องของสุขภาพเนี่ย นะคิดว่า ถ้าเรื่องสุขภาพก็จะได้โรงพยาบาลที่รักษาดี รวมถึงนางพยาบาล คุณมงคุณหมอ ที่แบบเอาใจใส่ดูแลคนไข้ดีก็ได้นะคะ อาจจะทำให้การไปหาหมอเนี่ย ร่างกายสุขภาพเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรมาก คือเป็นตรงจุดนี้ที่นาบอก แล้วในบริบทของทางโหราศาสตร์เนี่ย ดาวศุกร์ก็หมายถึงเรื่องของการเงิน กับเรื่องความรัก ถ้าเป็นเรื่องการเงินนะคิดว่าถ้าใครมีปัญหากรณีอย่างเงี้ยเพื่อเออแบบเอ่อที่เรื่องยกตัวอย่างเรื่องของบ้านนะ บางคนน่ะ โอ้บ้านเราจะต้องมีการซ่อมพอดีเงินไม่พอขาดเหลืออะไรเนี่ยคุณอาจจะได้การช่วยเหลือก็ได้ช่วยเหลือก็ได้นะคะ อันนี้ต้องไปดูของแต่ละคนนะ แต่เป็นการยกตัวอย่างให้ฟัง แต่ถ้าในเรื่องความรักอะน้าได้มองว่าฝากเตือนสำหรับคนที่มีคู่เนี่ย ดาวศุกร์อยู่ในเรือนจันทร์เนี่ยเขาเรียกคู่ชู้คู่มีเสน่ห์ ทั้งหญิงทั้งชายแหละ คุณจะมีเสน่ห์จะมีคนเข้ามาคุยเข้ามาติดต่อประสานงานอะไรเงี้ยน้าได้มองว่าถ้า เข้ามาในเขาเรียกเชิงชู้สาว เรื่องเชิงชู้สาว คุณทั้งหญิงทั้งชายเลยนะ แต่งงานแล้วก็ต้องบอกว่าเรามีครอบครัวแล้ว ยึดศีลข้อสามกันให้ให้แม่นนะ ถ้าคุณนึกถึงศีลข้อสามเนี่ย จะไม่มีปัญหามือที่สามเกิดขึ้นได้เลย อันนี้ฝากไว้ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ส่วนคนที่เป็นคนโสดน่ะ ก็เหมือนกัน ถ้าใครเข้ามาคุยเรื่องของการงานหรือเรื่องความช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวในมาไม่เกี่ยวกับเรื่องของเชิงชู้สาวไม่เป็นปัญหา แต่ถ้ามันเกี่ยวในเรื่องของเชิงชู้สาวเนี่ย คุณต้องดูให้ดี เพราะคนที่คุณเจอเนี่ย จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ คนเจ้าชู้ ก็ต้องเช็คกันให้ดีๆนะ ว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า อันนี้เนี่ยก็ฝากไว้แล้วกันค่ะ อ่า ก็สรุปว่าคลิปนี้ก็มีอยู่แค่นี้นะคะ สำหรับชาวราศีกุมภ์ก็ไปเจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดแชร์ต่างๆเนี่ย ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ